โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ขึ้นทางไหนดี ที่จอดรถตรงนี้
ซ้ายมือซ้ายมือ
ไม่เราจะวิ่งไปหรอ
ล็อกไหมนี่ล็อกไหมล็อกไหม
วิ่งขึ้นไปไง
ล็อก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 
ไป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  วัดเลยวัดเลยเลย
ขออนุญาต ขออนุญาตเขียนเรเบลนี่ คุกเข่า คุกเข่าเลยคุกเข่า
คุกเข่า
คุกเหรอคุกเข่า
เขานี่
คุกเข่าเลยนี่คุกเข่าเลยนี่คุก
บอกให้คุกเขานี่
โอเคนี่อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆเลยนะนี่
วิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยดูให้กูอ้าวอ้าวซูเปอร์ฮีโร่นี่
จะบ้าตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวปืนมามองคนเดี๋ยวปืนมองคน
อันนี้ปล้นไม่ได้นะมีมีมีกระเป๋าไก่นะ
แต่เขายิงเรานี่ เฮ้ยเฮ้ย
ไหนโจรคะ
นี่ อย่ามานี่ พวกมันมาดิ
ตายไหมนี่ตาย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 
เอามันนี่เอามันนี่ เอามันนี่หมดเลยนี่
เฮ้ยสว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 ยช่วยด้วย
เอาดินี่
ตายนี่
ยอมจำนนเลยนี่ไม่งั้นจะเจ็บตัวนะ
ตีต่อนี่ ตีต่อนี่
มาเลยค่ะ อุ้ยอ้าวตาย
เพื่อนตายนะต้องช่วยเพื่อนนะโจรโดนนะบอกก่อนเฮ้ยแปลงยัง
หนีนี่มันหนีนี่
เออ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปืนเขายิง
เต้นบีบอยเฮ้ย
เร็วหน่อยเร็วเร็ว
เฮ้ยผมเฮ้ยผมเต้นบีบอยอยู่
มาช่วยตรงนี้หน่อยนี่ ตรงนี้นี่ ช่วยเพื่อนนี่ช่วยเพื่อนนี่
โอ้ยโดนโอ้ย มึงไปไหนมึงไปไหน
เออ เออเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงยืนอะไร
เฮ้ยมันชุบนี่มันชุบนี่
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
มันชุบนี่มันชุบมันชุบนี่
มันชอบนี่เลย
เอามันนี่เอามันนี่ เอาเพื่อนกูตายหมดแล้วนี่แต่มือนี่
เฮ้ยพี่คนคนที่ตาย
มามามา ได้ดูกันหมด
ฮีโร่รอนี่ฮีโร่มาฮีโร่มาแล้วฮีโร่มาแล้วเว้ยฮีโร่มาเว้ย
ช่วยด้วยนี่
ฮีโร่มาแล้วไม่มีใครช่วยมึงแล้วเจอกูน้อย
เอาเฮ้ยปั๊มยาเป็นชั่วโมงเลยดิเนี่ย
ขอโทษครับ
เฮ้ยปั๊มยากี่ชั่วโมงเนี่ยเอ้า
เฮ้ยเอ้าไม่ใช่
อีเหี้ยมีแต่เพื่อนกูตีกูเนี่ยทั้งดิสนีย์ทั้งพี่ไนท์เนี่ย ไอสัตว์
ชุบชุบหน่อยนะเว้ย
เอ้ยไม่ใช่ครับพี่ชายใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ไปโรงพักไปโรงพักไปโรงพักไป
ไปไม่ได้นี่โรงพักไม่ได้นี่
เห็นเห็นสู้ครับเลยมาช่วย
โรงพักไม่ได้นะ
ทำเลยครับทำเลยครับพี่ชาย
เหี้ยมีแต่เพื่อนพวกรักพวกกูเนี่ยไม่ใช่ใครไอสัตว์กูว่าเลิกไปตีตรงอื่นดีกว่า
สวย
สวยสวยรวมโจรครับรวมโจรครับ คนไม่ดีต้องจับเข้าคุกครับ
พี่ไนท์พี่ไนท์คนนี้อุ้มไปพี่
คนไม่ดีต้องจับเข้าคุกครับ
เข้าเข้าเข้าวอน้อง
คนไม่ดีต้องจับเข้าคุกครับเข้าตาราง
เข้าไม่ได้นี่ ไปไม่ได้นี่
โอเคครับ
ได้รางวัลนำจับไปเนี่ย
เออไปไป
เหี้ยปล้นจะไม่ได้สักบาทเลยมึงจะจับกู
พี่เอาเอาเอาไปปล่อยอ่ะพี่เอาไปปล่อยไม่ต้องไปสอนอ
โอเคครับ
แกล้งทำฟอร์มไปก่อน
เราเปิดเราคุยกันกระซิบนะพี่กระซิบนะ
กระซิบนะ
normal normal
เหี้ยไอ้พวก
อย่างนี้เราหลอกหลอกให้คนอื่นแบบตายใจไงเราเป็นคนดีไงก็ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวไปปล้นบ้างไง ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถูก ถูกถูก
พี่เอาไปใกล้
โอเคครับพี่ชาย
แล้วอีกสามคนน่ะอีกสามคนไปไหนวะใครอุ้มไปวะ
เอ้ยสามคนโดนไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนไปแล้วไอ้สองคนนั้นน่ะมันไม่เหลือแล้ว
ไม่พี่มันมันมันมีหลัง
ไอ้ไงเนี่ยไอ้เนี่ย
หลังบานไม่ไม่ไปไปวนซ้ายไปวนซ้ายไป
วนซ้ายไป
ซ้ายซ้าย ขวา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 ใช่ป่ะเนวที่เนวพาพี่มา
ตรงไหนพี่
ไอตรงไอตรงที่พาวพาววัดอะพี่
นี่ใช่ไหม
แต่เอาชุบใกล้ๆพอชุบใกล้ๆให้เกลวิ่งไปพอ
ในพุ่มนะชุบ
พี่คนคนนี้คนคนสัตว์
ลนลนลน
พี่พี่เร็วเร็ว
เห็นดอกไม้แต่ไกลเลยสัตว์
โอ้ยไม่โง่จังวะเป็นโจรเลยวะเนี่ย
รออะไรอ่ะ
เหี้ย
ต้องสอนไหม
พวกมึงเยอะ
รถมาพี่ไปไป
ต้องสอนไหม
ไอ้สัตว์
ไปไปเกลออกไป
ออกไป
เพื่อนยังไม่ตื่นกันเลย ดอกเดดอกเดซี่ มัน พี่แซมอยู่ไหน
หน้าสอนอ หน้าสอนอ
ให้หนูขับรถไปรับไหมหรือว่ายังไงน่ะ
เรือ
พี่ออกมาจากสอนอยัง
ออกแล้วเขาเขาทอดเลย
มาพาวมาพาวมาพาว
นี่บักเอหายอีกแล้ว
มันรู้อะไรบ้างวะ อุ้ยพี่ผมพี่ก็ใส่สนับสุดเกิน
มีมีปะ
จริงๆนะ
พี่ก็ใส่กัน
พี่เดินเดินมาพาวนะ
ต้องให้พวกพี่เป็นคนอุ้มนะ เพราะว่าพวกพี่จะเอาไปชุบ
พี่ไม่ตีดีกว่าเมื่อกี้มันคนเดียว
ไม่เนียนน้องมันไม่เนียน
มันเนียนพี่ก็แอบไปเลยบอกว่าไม่ยุ่งกับโจร
เออบอกไม่ยุ่งกับโจรเนี่ย
โอ้โหเสียแผนเลยก็จะรวยคนจะรวย
อดเลย
ของจัดเลย
อยู่พี่อยู่พาว
ปล้นไม่ได้อะไรยังยังเสียเสียตังค์พาวรถเหยียบ
โดนเพื่อนตี แม่งกูมาส่งสอนออีกแล้วไม่
แบบ